นายมงคลสุระสัจจะ ประธานวุฒิสภามอบคำขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2569 เพื่อเป็นคติธรรมและแนวทางในการปฏิบัติตนสำหรับเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ ความว่า รักชาติ รักสิ่งแวดล้อม พร้อมรับเทคโนโลยี ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ มีจิตสำนึกในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และมีความพร้อมในการปรับตัวให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติวุฒิสภา 2569 ใต้ร่มพระบารมีแม่ฟ้าของแผ่นดิน วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02 831 9111